สวัสดีครับ Hello, I'm Anas Wangruaynam. Now I'm 20 years old and I'm currently a third year student at Srinakharinwirot University, a faculty of social science, and I'm majoring in sociology for development. I consider myself to be a responsible person who manage my time well, and I'm always open learning and growing. I have learned how to face challenge and find practical solution, and I'm also have strong decision making and communication skills. โดยส่วนตัวผมมองว่าปตทเป็นหนึ่งในองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและความยั่งยืนของประเทศ รวมถึงปตทยังมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาตนเองไปสู่ระดับโลก ซึ่งสอดคล้องกับตัวของผม ที่ผมมองว่าตนเองนั้นมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจที่จะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ด้วยเหตุนี้ผมจึงมองว่าตัวเองนั้นมีความเหมาะสมกับองค์กรนี้ครับ โดยนอกจากนี้ในช่วงระยะเวลาในที่ผมศึกษาในมหาวิทยาลัยผมได้ให้ความสำคัญกับการเรียนควบคู่กับการทำกิจกรรมนอกห้องเรียน โดยที่ผมได้มีส่วนร่วมในการจัดโครงการในการจัดทำโครงการต่างๆในมหาวิทยาลัย อาทิ โครงการพัฒนาศักยภาพนิสิตในการลงพื้นที่ ชุมชนเกาะเหลานอก ชาวมอแกนจังหวัดระนอง การจัดทำค่ายอาสาต่างๆ ได้แก่การจัดทำค่ายอาสาพัฒนาชนบทที่จังหวัดลำพูน การจัดทำค่ายอาสาชุมชนกองคนอาสาที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพัทลุง และก็การจัดทำค่ายอาสา ของสาขาในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่เองครับ ที่จังหวัดชลบุรี โดยผมมองว่ากิจกรรมเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาความสามารถของผมเองในการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมถึงการทำงานติดต่อกับองค์กรภายนอกในส่วนต่างๆ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นผลดีกับตัวเองในการที่จะเอามาต่อยอดกับการทำงานในอนาคตได้ นอกจากนี้ผม โดยสรุปแล้วผมมองว่าการที่ได้ร่วมงานกับองค์กรกับปตทเป็นหนึ่งในโอกาสสำคัญ และเป็นสิ่งที่ดีในการที่จะได้มีโอกาสได้ร่วมงาน เพราะปตทเป็นหนึ่งองค์กรที่มีความสำคัญกับประเทศ และผมจะได้นำความรู้ที่มีจากการที่ได้ศึกษาตลอดเวลาระยะเวลา 3 ปี และก็จากการทำกิจกรรมในรั้วมหาลัยออกมาประยุกต์ใช้และต่อยอดในการทำงาน รวมถึงผมมองว่าตัวเองนั้นมีความอดทน มีความขยันในการทำงาน รวมถึงมี growth mindset ที่ดีในการพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา ซึ่งมีความสอดคล้องกับภารกิจขององค์กรที่มีความต้องการในการพัฒนาของ พนักงานในองค์กรเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ